อารมณ์เขาอาจจะไม่ค่อยดี เพราะนั้นเขาควรที่จะฝึกในเรื่องของการสร้างสตินั่นเองนะครับ สามารถสร้างทีมงานทีมการขายแล้วจะทำให้เขาประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดี ทายนิสัยของคนเกิดวันจันทร์จะเป็นอย่างไรจะรุ่งหรือจะร่วงนะครับในช่วงนี้นะครับ มาติดตามชมกับโหรเอกเลยครับ สวัสดีครับโหรเอกกูรูโหรครับ by mu studio นะครับวันนี้นะครับเราจะมาทายนิสัยนะครับแล้วก็มาเจาะวิเคราะห์ในดวงของคนที่เกิดวันจันทร์นะครับท่านที่เกิดวันจันทร์ก็คือในช่วงตั้งแต่เวลา หกนาฬิกานะครับจนถึงตีห้าห้าสิบเก้านาทีของอีกวันหนึ่งนั่นเองนะครับจึงถือว่าเป็นคนวันจันทร์อยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนวันจันทร์นะครับเขาเรียกว่ารูปจริตจิตใจจันทร์ในทางโหราศาสตร์นั่นเองจะเป็นคนที่มีลักษณะที่ค่อนข้างอ่อนช้อยนุ่มนวลนะครับแล้วค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดอ่อนของเขาสำหรับคนวันจันทร์ก็คือจะเป็นคนที่ค่อนข้างใช้อารมณ์รุนแรงมากเลยนะครับแล้วเขาค่อนข้างที่จะมีปัญหาในเรื่องของการควบคุมสภาวะอารมณ์นั่นเองเนื่องจากว่าชีวิตนั้นเหมือนกับดาวพระจันทร์ที่ค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟนะครับแต่เนื่องจากว่าสภาวะจิตใจนะครับในดวงชะตาของคนเกิดวันจันทร์นี่แล้วเนี่ยอารมณ์เขาอาจจะไม่ค่อยดีเพราะนั้นเขาควรที่จะฝึกในเรื่องของการสร้างสตินั่นเองนะครับจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับดวงชะตาของเขาเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับและเนื่องจากว่าในเรื่องของการเงินของเขาเนี่ยนะครับมีดาวพุธที่เป็นทนังที่โดดเด่นของเขาอยู่เขานะครับจะต้องรู้จักที่จะใช้วิธีการสื่อสารแล้วก็ผูกมิตรนะครับเขาจะเจริญในหน้าที่การงานด้วยการผูกมิตรกับมิตรสหายนะครับมี connection ต่างๆเขาไม่สามารถโตได้คนเดียวนะครับสำหรับคนวันจันทร์สามารถสร้างทีมงานทีมการขายแล้วจะทำให้เขาประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีนะครับเนื่องจากว่าในภพเกี่ยวกับการเงินของเขาเนี่ยมันเป็นคู่มิตรกับเขานั่นเองนะครับทำให้เขาสามารถเจริญเติบโตได้ในเรื่องของการผูกมิตรนั่นเองนะครับในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ที่จะมาช่วยเหลือเนี่ยก็ถือว่าเขามีเกณฑ์ที่จะโชคดีนะครับตอนคนวันจันทร์นั่นเองเนื่องจากว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่เป็นหลักฐานมั่นคงมีแบ็คค่อนข้างดีเลยนะครับแถมคนวันจันทร์นี้ยังมีลักษณะที่โชคดีอีกประการหนึ่งก็คือในเรื่องของหลักทรัพย์หลักฐานทั้งหลายแหล่นะครับสามารถใช้บ้านของตัวเองเป็นออฟฟิศก็ทำได้นะครับไม่ต้องไปเช่าตึกเช่าอะไรให้เสียค่าเช่าแพงๆสำหรับคนวันจันทร์นั่นเองนะครับคุณมีโชคมีเกณฑ์ในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์พอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกว่าอยู่ที่บ้านก็ทำงานได้แล้วก็เกิดทรัพย์ได้สำหรับคนวันจันทร์นั่นเองนะครับแนวอาชีพที่เหมาะสมนะครับสำหรับคนวันจันทร์เนี่ยนะครับเขาสามารถที่จะค้าขายได้เลยนะครับเป็นเกณฑ์ที่ดีมากนะครับและเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ก็ยังสามารถที่จะทำได้ด้วยนะครับแม้กระทั่งทำการเกษตรทั้งหลายแหล่นะครับก็จะเป็นเกณฑ์ดีอีกต่างหากด้วยนะครับแต่สิ่งที่ไม่เหมาะกับเขาเลยนะครับก็คือเรื่องเกี่ยวกับทองคำเกี่ยวกับเพชรอย่างเงี้ยครับคนวันจันทร์อาจจะไม่เหมาะสักนิดนึงนะครับในดวงชะตาทำแล้วต้องใช้ความพยายามมากกว่าปกติถึงจะเจริญได้นะครับมันอาจจะต้องยากหน่อยนั่นเองมันไม่ค่อยเข้าล็อกกับเขาเท่าไหร่นักหรือธุรกิจอะไรที่เกี่ยวกับไฟไฟทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะต้องทำอาหารที่ต้องใช้ไฟ นะครับหรือว่าธุรกิจที่เกี่ยวกับไฟฟ้าทั้งหลายแหล่อย่างนี้ก็ไม่ไม่ค่อยเหมาะกับคนวันจันทร์อีกเช่นกันนะครับในสำหรับเกณฑ์ของดวงเมืองแล้วในปีนี้นะครับก็คนวันจันทร์ก็เรียกว่ามีฐานะการเงินที่มั่นคงมากขึ้นนะครับมีเกณฑ์ที่จะตั้งตัวได้แล้วก็สามารถที่จะทำอะไรได้ลงทุนก็จะมีเกณฑ์ได้กำไรกำไรเยอะพอสมควรเพราะนั้นขยันขยันเข้าไว้เลยครับตัดสินใจนะครับอย่าลังเลแล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จครับสำหรับคนวันจันทร์ครับ พบกับคลิปดีๆอย่างนี้นะครับในทุกๆครั้งกับ มูstudio by โหรเอกกูรูโหรนะครับและอย่าลืมกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับแล้วคุณจะได้รับชมคลิปดีๆอย่างนี้อีกไม่หยุดเลยนะครับ พบกับผมใหม่ครับใน มูstudio by โหรเอกกูรูโหรครับ